ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน อ่ะ นะครับ เรามาดูกันต่อ นะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับ FC นะครับที่จะโอนเข้าบัญชีวัดนะครับเนาะอีกแค่ 80 คิวนะครับ ตอนนี้ได้ยินข่าวมาแล้วว่า วันนี้เสร็จแน่นอน 300 เมตรนะครับ เห็นว่ามี FC ร่วมบุญเข้าบัญชีวัดหลายท่านแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วย นะครับนะขอบคุณชาวบ้านขอบคุณผู้ใหญ่เทิดพ่อผู้ใหญ่เหมานะครับ ที่นำแล้วก็ชาวบ้านจำปาดงนะครับ ทีมช่างหลายๆท่านเลยนะครับ เป็นภาพที่นำเทขนมคอนกรีตเข้าวัดนะครับ ดอนสวรรค์ นะครับ เป็นโอ้โหแบบ นะครับ พอเมื่อเช้าผมมานะครับ ได้ยินพ่อผู้ใหญ่เทิดพ่อผู้ใหญ่หมอบอกว่าอีกแค่ 80 เมตรก็จะครบ 300 เมตรนะครับ ที่แรก เงินกฐินที่มานะครับ พ่อผู้ใหญ่เทิดผู้ใหญ่หมอแล้วก็กรรมการหมู่บ้านนะครับ ได้นำเงินกฐินที่ได้นะครับ มาเทคอนกรีตนะครับ ทีนี้เงินมันไม่พอเงินไม่พอกับค่าปูน ท่านก็เลยย่นจาก 300 เมตรมาเหลือ 200 กว่าเมตร นะเหลือประมาณ 220 เมตร ก็เลยขาดอีกแค่ 80 คิวก็จะครบ 300 เมตรนะครับ ก็เลย YouTube นะครับได้ทราบข่าวก็เลยลุงพลนะครับ ได้นำทีม YouTube มาช่วย แล้วก็มีไลฟ์สดด้วยทำคลิปด้วยให้ FC ได้ร่วมบุญนะครับ ในการเทถนนคอนกรีตเข้าวัดดอนสวรรค์ให้ครบ 300 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวจาก พ่อผู้ใหญ่เหมานะครับ แจ้งว่ามีเริ่มมีปัจจัยนะครับจาก FC ทั่วโลกได้ทยอยเงินนะครับมาช่วยนะครับนะส่วนอาหารนะครับ พ่อผู้ใหญ่เทิดและพ่อผู้ใหญ่เหมานะครับ ก็มีไอศครีมมีน้ำดื่มแล้วก็มีข้าวด้วยนะครับนะ นี่ครับนะเป็นผู้นำชุมชนที่ดูแลตลอดนะครับนะ นี่ไม่หายไม่ขึ้น เอาจักหน่อยอ่ะ โอ้ยเขาถ่ายนี่พ่อผู้ใหญ่นี่
เอาบุญเอาบุญเอาบุญ เอาบุญเอาบุญเอาบุญ
นะครับนี่
ครับช่วยกันนะครับอานิสงส์ผลบุญนะครับมันราบรื่นนะครับ
นะครับ ครับ นี่
เหมือนถนนคอนกรีตเลยนะครับไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นในชีวิตนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับ
นี่ครับ
ช่วยกันตามกำลังศรัทธานะครับไม่ได้ช่วยปัจจุปัจจัยก็ช่วย
ครับ
แรงช่วยอะไรก็เป็นอานิสงส์ผลบุญกัน
ใช่ครับ
นะครับ
นะ
เราทำไว้นะครับ
อัน
ครั้งหนึ่งเรามีชีวิตอยู่ เดี๋ยววันไหนเราไม่มีโอกาสทำเราจะอยากจะทำซะเหลือเกินนะครับฉะนั้นเราก็เก็บออมรอมริบไว้ก่อนนะครับ
ใช่ ครับ บุญก็ทำไปเรื่อยๆทีละเล็กน้อยก็สะสมบุญไปนะครับ คนนี้ก็นี่ครับพ่อปื้อนะครับ ที่ทำบ้านทำห้องน้ำให้นี่ครับวันนี้ก็มาร่วมปาดหน้าสามเหลี่ยมคนนี้มากินเฟรมกล้องเฉยๆครับ <laughs> นะครับนี่พ่อปื้อมานะครับ ทีมช่างเยอะนะครับ เป็นทีมช่างของจำปาดงเลย นะครับ เป็นทีมช่างของจำปาดง เป็นชาวบ้านของจำปาดง หมู่ 5 หมู่ 6นะครับนะท่านไหนที่มีที่ว่างไม่ได้ไปธุระอะไรก็มาช่วยในการทำงาน นะครับทีม YouTube นะครับลุงพลก็กำลังมาแล้วทีม YouTube ก็มาเป็น spare นะครับเผื่อชาวบ้านท่านไหนเหนื่อยอย่างเงี้ยเพราะมันต้องเทไปถึงนู่นเลยครับ300 เมตรเลยนะ ตอนนี้อยู่ประมาณไม่น่าจะเกินประมาณ ไม่เกิน100 เมตรนะครับประมาณ80ถึง100 เมตรได้แล้ว นะครับกว่าจะเทไปถึงตรงนู้นก็ จะนั่นนิดนึง
เอาต้นมันเลยมาทางนี้ มันติดป่าแล้วฝั่งนู้นนะ
โอ้ทางนู้นปิดป่าช่างดำต้องถอยเหล็กมาทางนี้เด้อ
ก่อนก็ได้ เดี๋ยว
ดึงมาเยอะๆเลยทางนู้นติดป่าไปไม่ได้
มาทางนี้มาทางนี้
ฮะอ๋อป่าสไลด์ไปเลย
ติดป่า
นี่ครับ นี่โอ้โหเห็นภาพที่แห่งความอบอุ่นเลยนะครับนะ ที่ชาวบ้านมารวมตัวแบบช่วยกันเยอะมากๆนะครับ ก็จะเห็นความสำเร็จแล้วนะครับนะ อนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกนะครับที่ร่วมมานะครับเพราะว่าอีกแค่80 คิวก็จะครบ300 เมตร อีก80 เมตรนะครับอีก80 เมตรก็จะครบ300 เมตรแล้วนะครับนะตอนนี้ก็มี FC นะครับที่ร่วมมาทยอยโอนเข้าบัญชีวัด นะครับ แต่ถ้าปัจจัยเกินจากเหลือจากเทปูนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปัจจัยที่เกินที่เหลือจากการเทปูนเนี่ยวัดก็จะนำไปพัฒนาหลายๆจุดในวัดอีกนะครับนะ การที่เราจะมาช่วยดูแลบำรุงพระพุทธศาสนานี่ไม่ใช่สิ่งที่จะได้เห็น บ่อยนักนะครับนะก็เป็นการ สะสมบุญทีเล็กทีน้อยนะครับอย่างที่พ่อผู้ใหญ่เทิดท่านแจ้งนะครับทำบุญทำเลยนะครับถ้าเรามีโอกาสทำบุญเราทำสะสมทีละเล็กทีละน้อยมันก็จะเจริญงอกงามไปเรื่อยๆสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ก็ได้ เห็นความ ร่วมไม้ร่วมมือนะครับรถปูนนี่แบบคันต่อคันเลย นะครับ รถปูนนี่คันต่อคันวิ่งแบบงานเดียวยาวเลยนะครับ รถปูนนี่ก็เอาบริษัทมาร่วมด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะ ทุ่มลงในบริษัทเดียวได้นะครับบริษัทปูนก็เอาบริษัทรถคันอื่นมาร่วมในการทยอยปูนมาที่หน้างานนะครับ นี่ครับเห็นเขาเทมงานเห็นไหมฮะ ความหนาของปูนนะครับความหนาอยู่ที่15 เซน นะครับความหนาอยู่ที่15 เซนนะครับ หนา15 เซนแล้วก็ strength ที่ใช้ก็เป็น strength 240เป็น strength คอนกรีตหนาหนาและแข็งเป็น strength คอนกรีตแข็งนะครับ นะ strength 240นะครับหนา15 เซน นี่ครับนะหลังจากปูนที่เทไปแล้วมีความเริ่มแห้งนะครับก็จะมีชาวบ้านชุดหนึ่งครับเป็นเอาคาดมาขูดให้มันเป็นร่องนะครับนะคือ1กันลื่น2กันหน้าปูนนะครับรักษาหน้าปูนไปในตัว นะครับ เพราะว่าผู้รับเหมาที่ ชาวบ้านที่ทำตรงนี้ด้วยนะครับ กับทีมช่างเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในด้าน งานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาจะเกลี่ยปูนแล้วก็เอาเหล็กเหนียววิ่งแบบจับหน้าสามเหลี่ยมให้ได้ฉากเลย นะจับขอบให้ได้ฉากสองฝั่ง นี่ครับโอ้โหวีบเลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นตัว แยกนะครับ แยกให้ปูนมันแน่นทุกจุดนะครับ นี่ครับ นี่ไหมครับจะขูดลงเลย มันจะสะเทือนนะครับทำให้ปูนนี่ลงทุกเม็ดทุกหน่วยเม็ดหินมันจะลงได้เร็วขึ้น นะครับ ดำครับ แจ้งแล้วครับ นะครับ ดูเลยครับ FC โอ้โหดูครับดู นะครับ เนี่ยพอเขาวิ่งสะเทือนปุ๊บเม็ดหินมันจะลงไปข้างล่างเลยนะครับเม็ดหินจะลงไปข้างล่างเยอะ มันจะละทีมตัวลากรางเนี่ยตัวปาดหน้าเนี่ยจะทำงานง่ายขึ้น2ทีมช่างที่ปาดปูเนี่ยจะทำงานง่ายนะครับเพราะว่าเม็ดหินลงไปข้างล่างหมด นะครับ นี่ครับ นี่คนที่ดึงปูนก็ดึงเข้าดึงเข้าเพื่อไม่ให้ ปูนไหลออกนะครับรักษาหน้าปูนไว้ นะครับ ตรงนี้ก็ทยอยเทไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวชาวบ้านพักพอชาวบ้านพักเหนื่อยก็จะเป็นทาง YouTube ที่เข้ามาร่วมงาน นะครับนะส่วนลุงป้าก็ลุงก็เดินทางมาแล้วนะครับกำลังเดินทางมากำลังเคลียร์กันขอพูดคุยกับ FC ที่มาไหว้เมื่อเช้านี้แป๊บหนึ่งนะครับมาแก้บน ถึงความคืบหน้าอย่างมากเลย โอเคนะครับ FC ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ